ชื่อจริงชื่อสุภกิจวันโมลีนะครับชื่อเล่นก็ชื่อต้นครับ ผมว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมครับเรามีเวลาว่างคือผมว่าการเป็นจิตอาสาเนี่ยบางอย่างมันอาจจะเขาเรียกไงมันสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองครับและการที่แบบผมเองอยากมาอะไรเงี้ยบางทีผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตัวเราที่จะเข้ามาเป็นจิตอาสาผมว่าเวลาที่เรามาเนี่ยเราได้เจอกลุ่มคนที่เป็นจิตอาสาด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกแบบว่าเวลาที่เรามาเราจะเจอแต่คนที่ที่แบ่งปันที่เป็นคนให้ซึ่งบางทีโลกแห่งความเป็นจริงเวลาเราเราทำอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ผมว่าคนประมาณแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะรู้สึกแบบเราอยากจะรับอย่างเดียวอะการให้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากในโลกของความเป็นจริงนะฮะแต่พอเวลาเราเข้ามาในเรื่องของจิตอาสาเราจะรู้เลยครับว่าสีหน้าอารมณ์ความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมาด้วยความอิ่มเอิบยิ้มแย้มถึงแม้กระทั่งแบบบางคนแบบเหงื่อออกเต็มตัวก็ยังยิ้มได้แล้วทุกคนก็มาในความที่รู้สึกแบบมาเพื่อให้อะแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมันมีคุณค่า เอาเป็นคำถามว่าเวลาที่เรามาทำกิจกรรม จิตอาสาแบบนี้ครับเรารู้สึกว่าคุณค่าอะไรในตัวเองที่เรารู้สึกว่าเราได้มันกลับไปนะฮะแล้วเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นนะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะนำพาตัวเองหรือว่าสามารถชักชวนคนอื่นๆเนี่ยให้มากับเราด้วยในครั้งถัดไปเราจะได้เพิ่มกลุ่มคนที่เป็นจิตอาสาได้มากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็สังคมเราก็จะดีขึ้น
กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกๆ อย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกได้เลยนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ